สวัสดีค่ะ Welcome to Aom in Spain นะคะค่ะ วันนี้อ้อมพาทุกคนนะคะมาเที่ยวที่Sacedonค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ด้านหลังของอ้อมนะคะ เป็นแม่น้ำนะคะ สีฟ้าสวยงามมากเลยค่ะ สีฟ้าครามนะคะ เดี๋ยวอ้อมจะพาชมนะคะ ว่าวันนี้อ้อมจะไปที่ไหนกันบ้างนะคะ ไปรับชมกันค่ะ มันสวยงามมากเลยค่ะวันนี้ ตอนนี้เราอยู่ในน้ำกันแล้วนะคะ <laughs> นี่เพื่อนของอ้อมนะคะ วันนี้อ้อมมาหาเพื่อน ขับรถมา1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ
ดูวิวสิคะ
ดูวิวด้านหลังค่ะ สวยมากค่ะ น้ำสีใสมาก สีฟ้าเลยค่ะ มีคนตกปลาอยู่ด้านหลังนะคะ เขาก็คงคิดว่า เอ๊ะ อีสองคนนี้มาเล่นกวนน้ำทำไมเนี่ย <laughs> แต่เราก็ไม่สนนะคะ เรามาเล่นน้ำกัน ดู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 นะ เรามาจุดที่ไม่มีคนนะคะ ตรงนี้ เพราะว่าจุดอีกฝั่งหนึ่งคนจะเยอะมากค่ะ เล่นน้ำกันเต็มเลยค่ะ มีเรือเต็มเลยค่ะตรงนั้น แต่เราอยากเงียบสงบนะคะ เลยมาอยู่ตรงนี้ค่ะ
Sí. Muy bien, muy bien.
วิดีโอเหรอ
Y estoy haciendo vídeo, no foto, ¿eh? Después coge ya. Y ahora swimming, cariño. <laughs>